กุ้งสดนี่ก็
ก็ เรื่อยๆแม่ก็มีโรคประจำตัวเนาะพรุ่งนี้หมอนัดให้น้องทำ
ไม่เผ็ดเหมือนเดิมใช่ไหม ตำโทนแก
ที่โคราช
ไม่ที่ชุมพรจ้ะ ของไทยข้าวผัดค่ะ
ดังมาก
ทุกอย่างไทยหมดราคากว่าคุณจิ้น
ไทยพริกเอง
แม่หอยทำเองค่ะ ทำนาเองค่ะ
ไม่พูดเลย ไม่ค่อยพูดอ่ะ
สะออดเพิ่นมีแต่พูดดีๆเนาะเก่ง มีแต่พูดมีแต่พูดหล่อๆเลิศๆเนาะ
แต่ลงมาแม่จำเขาหน้าได้ไง
แม่จำไม่ได้
แม่หมอจำไม่ได้หรอกที่ว่า
จำไม่ได้มึงก็งงอ่ะ
เออ
ห้องว่างไหม
เอ้า ฮะ
ห้องว่างไหม
แม่ บอสบอสที่ว่าสวัสดีครับแม่ก็งงเด้ใช่บอสกีเทคไหม คันว่าแมนก็คือบ่แมน ไม่มั่นใจอ่ะก็เลยเป็นงงน่ะแม่ไม่ได้รับไหว้เลยอ่ะ
ต้องเข้าห้องแล้วล่ะ
โอ้ยรับไหว้ใหม่ก่อน
ต้องเข้าห้องแล้วล่ะ
<laughs> มาเลยตนามาเอาเจน
ถึงตลาด
เข้าห้องก็ได้คุ้นเคยกันเนี่ย
อ่ะไป
อยู่ฝาเตียงคอ
ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ติดฝ่ายอ่ะติดฝ่ายโรงเรียนก็ประมาณไม่ไกลอ่ะ
เคย ไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดโรงพยาบาล
จากตลาด หลังโรงพยาบาล
หลัง
หลังโรง
เลย
โรงพยาบาล
พยาบาล
ตรงโรงเรียนอะไรนะเก่ง
เรียนเทศบาล
โรงเรียนเทศบาล
อ๋อนึกว่าโรงเรียนสีแข้งคอ
ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ก็สีแกงคอนั่นแหละ
ก็ติดกันโรงเรียนติดกัน
อ๋อสีแข้งคออืมก็ไม่ไกล
ก็ไป จ้ะ
ก็อยู่ที่นั่นแหละ
แกอยู่นี่ไหมก็อยู่แม่
ก็อยู่นู่น
อยู่นู่นเหรอ
ใช่ครับ
ก็อยู่ด้วยกันพ่อแม่ก็ไม่อยู่เนี่ยเลย
อืม
อยู่ที่บ้าน
มาหาแม่ก็ไปกลับ
เขากลับ
ใกล้
แล้วก็กลับบ้าน
ไม่ไกล
ๆห้ากิโล
แกงคอมานี่มันก็ไม่ไกลห้ากิโล
ใกล้กว่าไปชุมแพอยู่
นัมบาเลเท
เก่งต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่นะ เพราะกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวใครมาข่มขืน
ข่มขืนยังไงพ่อกับมิโนะ พูดแรงไม่ได้
องครักษ์เยอะ องครักษ์
พ่อนอนอยู่ข้างบ้านหลังบ้านเดี๋ยวนี้
นะสวย หล่อขอบคุณค่ะ
บ้านนี้มีแต่คนหน้าตาดี เก่งก็หน้าตาดี
บริษัท
แม่แม่หอยหน้าตาชั่วก็มูเนาะ
เนาะใช่
หน้าตาชัว
เอาเก่งหน้าตาดีแม่หอยก็ต้องหน้าตาชั่วสิ
เอาตรง
เอางี้ห้องว่างไหม
ห้องว่างไหม
บ้างจ้า
เออว่าง จะได้คุ้นเคย
ฮ่า อันนี้ตำโทไปแล้วนะคะ ต่อไป
ตำกุ้ง
ตำกุ้งสดพริกกี่เม็ดคะ
พริกปกติ
พริกปกตินะคะเอาสองเม็ดนะคะตำกุ้งสดสองเม็ดนะคะ
อืมอันนี้สีสันสวย
เอากระสวยทุกสีนั่นแหละ
โอ้
ไม่หอยก็เฮ็ดสีสวยทุกสีนั่นแหละบอด <laughs>
อะไรได้ ปลาร้ายังกินไม่ได้ใช่ไหม
อยากกินเกือบตาย
คนเราคนไทยกินไม่เข้ากัน
เออเออบอสกินปลาร้าไม่ได้เนาะประเด็นเนาะ
สามเดือนอย่างน้อย
เข้าใจแบบนี้
โทรไปหาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามรอบแปดรอบกินได้หรือยังกินได้หรือยังกินปลาร้าได้หรือยัง
ไปได้ไหมเอ่ย
ไปได้ไหม
เก่งหมอบอกว่ากินปลาร้ายังไม่ได้แต่กินหอยได้เลย
เออ
เริ่มเลยมา
เออกินหอยเลย หอยนี่หยาบอยู่นะ หอยเหนียวอยู่นะอันเนี้ย
เอาหอยเถ่าแล้วนะสู หอยเถ่าแล้วเนาะ หอยเถ่ามันก็หยาบธรรมดาแหละถ้าถ้าหอยไว้รุ่นอยู่มันก็ปอแปะ
อ๋อ
ขายมืดมืดเนาะทั้งวันเลยไม่หยุด
ทั้งวันเลย
ขายที่หลัง
เสาร์อาทิตย์มีวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันไหนวะโอ้โห
มื้อนี้ก็ยังมื้อนี้ก็ยังแบบว่าได้คัน
แขกยืนรอไอ้คนนั่งนั่งจ๋าเลยยืนรอหน้าร้านเลย
เหรอ
ไอ้คนที่เขาอยากนั่งนานๆอยากเขาต้องเกรงใจต้องรีบลุก
ก็ไม่ได้ต้องลุกใช่
แต่เขากินแล้วแต่เขาอยากนั่งอยากคุยเสวนาต้องรีบออก เขาก็เกรงใจคนยืนรอ
ตำทะเล
ปลีตนาฮามาจะนี่
เขาขับรถจากกรุงเทพมากินน้ำส้มตำ
แคบหมูมีนะพูดเก่งรู้มาแคบหมูก่อนกิน
เขาขับรถจากกรุงเทพมากินส้มตำนะแม่
จ้า
ใช่ร้านเนี้ย
จ้าอีหลีตัวมาจากบักไก่เลยก็มีค่ะ บอสบอสมาจากกรุงเทพเลยเหรอ
เก็บไปไหม
มาตามทะเบียนรถครับ
อ้าว
เออทะเบียนรถ
อ๋อ
ปกติปกติมีแต่อันคุณครูคุณครูมาไงอันนี้พี่บอสมา
ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ไป
อันนี้ อันนี้ก็เหนียคูเนาะ
เออ
แล้วก็มีนอกจาก แต่เขาคุยกันหลังบ้านเลย คุยกันหลังบ้านนะ ที่ทำมันไป
กับอะไรอีก
ดูไม่ใช่แต่เราก็ ที่ไปก็ไปก็ก็ พอดีก็ได้คุยเลยนะมาใช่ไหม
ตำทะเล
ครับ
แล้วทางเขาไปใส่คนเขียวใช่ไหม
อ๋อ
ปลาร้าทำไม
ตำทะเลก็เสร็จแล้ว
ที่ว่ามาจาก
แม่เพิ่งบ่นถึงบอล
เอาเหรอ
แม่
มาเลย
อันน้ำซุปคอยเดี๋ยว
น้ำซุปได้จ้าได้เลยจ้าแม่จานได้เลยจ้า
เสียงรับอยู่
ได้เลิศเลิศเป็นบ่คะชนะเลิศบ่คะ
เลิศมาก
เอามาเลยจ้านะครับ เลิศบ่ แฮม
อร่อยจนไม่เหลือเลย
อ้าวจ้าขอบคุณค่ะ
ยิ้มยังไม่ค่อยได้แม่ก็จะพูดให้บอสยิ้มมากนะ
บอกห้ามหัวเราะ
มันปวดตรงนั้น
ใช่
อันนี้ตำเลนะคะ
งานปีใหม่อะ
เหมือนนกเลยค่ะ
มา
แม่จะพูดตอนบอสหัวเราะ
โอ้สนุกมากงานปีใหม่หัวเราะจน
ปวดเลยใช่ไหม
มันกระดูกมันถูกสับ
อันนี้เลนะคะ
น้ำซุป น้ำซุปน้ำซุป
ตอนเช้าหนาวไปมาในร้อนจ้ะ เช้าที่หนาว
แปดองศาที่ภูเก็ต
จบแล้วใช่ไหมจบคอร์สแล้วใช่ไหมเนี่ย
พอพอแล้วมันคุยเนาะพอดีเลยคุยสวยแต่คุยใส่นอก
อาบน้ำทุกมือไอ้ที่มาตอนที่แปดองศาเลย
เอาไปเลยจ้ะนะ
แปดองศาต้องอาบ
เลจบนะ